เจ้าปีศาจโอนิ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่ใน Ronin The Last Samurai นะ เป็นเกมบนมือถือนะครับผมเล่นผ่าน iPad นะ ไม่ได้มาเล่นนานเลยประมาณ 3 เดือนนะครับ นานจนโดนไล่ออกจากกิลไปแล้วครับ <laughs> โอเคนะ เราจะมาเล่นนะ กันนะในด่านที่ 11 นะฮะ Chapter 11 นะ Oni Forest นะ เรายังไม่ผ่านเลยนะ แต่ว่าก่อนไปนะ เราขอแต่งตัวก่อนนะ ผมจะซื้อ กินเลยแล้วกันนะ เป็นตัวนี้ครับ ไม่ดู option อะไรนะ เอาหล่อเท่อย่างเดียวนะ นี่ เป็น ONI Hunter KENJI ครับ 1,500 จัดไปเลย อุ้ย นี่ เดี๋ยวเราไปดูด่าน 11 กันนะครับผม Oni Forest นี่ครับ พอเราไม่มีกิลโดนไล่ออกจากกิลไปนะ เราก็จะไม่ได้ option พลังโจมตี 15% นะ ซึ่งค่อนข้างเยอะนะครับผม แต่เราไม่เป็นไร เราไม่กลัว นี่ เราดูจังหวะนะ นี่ครับ parry ก่อนแล้วค่อยฟันนะฮะ พยายามไม่ต้องรีบนะครับผม ถ้าเรา หยุดได้ก็หยุดนะ โอ้ย ผมโดน เห็นไหม อึ๊บ อึ๊บ นี่ฮะ เรียบร้อย อู้ ได้เพิ่มพลังโจมตีความเร็วนะ ในการโจมตี 15% นะ เอาเลยกดรับ เราก็ได้รับ skill มานะ ถ้าเราดู ad ผู้ทางพัฒนาเขาก็จะได้เงินนั่นเองนะ เราก็สามารถกดช่วยเขาดูได้ ผมได้พลังความเร็วในการโจมตีมา ผมยังฟันไม่ค่อยแรงนะ ดูดิ ต้องเพิ่มความแรงฮะ นี่ เอา parry แล้วก็ฟันนะ ผมฟันเร็วขึ้นเยอะเลย จากการรับ skill พิเศษมาเมื่อกี้เนาะ อู้ Hawkeye มาครับ ไม่ต้องคิดมากครับ Hawkeye คือ skill ที่ดี จะทำให้เรา counter flash และ parry ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะ ผมแนะนำให้เลือกนะ ถ้ามีออกมา เพราะว่ามันไม่ได้ออกมาได้ง่ายๆนะ เอาจริง เอ้ย ดูจังหวะ เราดูจังหวะ เรายังไม่ต้องรีบฟัน นี่ เราได้ฟันเร็วด้วย แล้วก็ได้ Hawkeye แล้วด้วย ได้ counter flash ความเร็ว เอ้ย ความแรง 75% มั้ง เพิ่ม ตอนเริ่มต้นเลยนะ แล้วก็เพิ่ม cri rate 10% มั้ง ทำให้เราติด cri ง่ายขึ้น แต่ว่าฟันไม่ค่อย cri เท่าไหร่นะ ดูแล้ว ดูดิ ทุก skill ที่เราเลือกส่งผลนะ ทุกคน ดูเจ้าตัวแดงไว้ฮะ ตัวแดงเป็นตัวที่อันตราย นั่นนะมาแล้วมาแล้ว นี่ยังไงผมติดจนได้ โดนไฟครับเราติดไฟไหม้ คือตัวแดงนี่มันรุนแรงจริงเนี่ย อุ้ย เฮ้ย โอ้ดีนะผมแพรี่ทัน นี่ เลือดผมเหลือ 150,000 นะ ควรหาวิธีเพิ่มโอ้ ไม่มี ไม่ดีครับ ผมขอรีครับ รีดอนะ โดยการดู เอาอะไรดีนะ Madness ครับ ความบ้าคลั่งแล้วกันเนาะ ได้ 35 เพิ่มพลังโจมตี ถ้าเลือดเราลดลงเหลือกว่าครึ่งนะ ใจเย็นนะ ตัวโหดคือตัวปืนนะครับ ผมบอกได้เลย เขายิงติดพิษ พิษก็แรงครับ ปึ๊บปึ๊บ เราใช้ skill เลยครับ ไป เราจะมาฆ่าเจ้าตัวนี้ก่อนนะ ตัวปืนนี่โหด อันตราย นั่นไง ผมโดนแล้ว parry ไว้ เราได้ เม็ดเลือดเด้งมา โอเค 2 เม็ด ถือว่าโอเค ลุง อู้ ดาบไฟนะ เราโจมตีเขาจะติดไฟแล้วเลือดเขาจะไหล แล้วก็เราจะเพิ่มพลังโจมตี 10% เลยนะ แต่ว่าผมจะเอาอันนี้ครับผม ดูดเลือด 5% ครับผม โคตรดีฮะ อันนี้ก็โคตรดี
主のものだ。
เราได้ของดีมาหลาย skill แล้วเนี่ย นี่ไง นี่ครับ เรา parry เขาล้มก่อนก็ได้แล้วค่อยฟันนะ นี่ ตรงนี้ดูดูดเลือดดีครับ โอ้โห โหดมาก คือแป๊บเดียวผมเลือดเต็มหลอดอะคือ skill ดีมากนะเมื่อกี้ เดี๋ยวยังไง แต่ปัญหาคือ เรายังตีไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ โอ้ crit rate เหรอ ความเร็ว portrait พลัง posture นะ โทษที เป็นพลังกายนะ เอาหน่อยก็ดี ยังไงดีครับ ผมเดินไปหาตัวโจมตี จบทีอันนี้เลย เจ้าปืน แล้วดูดเลือดได้เรื่อยๆ แต่ว่าเราตีไม่ค่อยแรง ผมว่าต้องแรงกว่านี้ซะหน่อย เตอร์แฟตนี่ เอาตีตัวโจมตีไกลก่อนนี่ เราต้องหาวิธีโจมตีให้แรงขึ้นเพราะว่าเราจะ ใช้ จัดการกับเจ้าโอนิ ได้ง่ายขึ้นนะ ถ้าใครดูผมในช่องคือผมติดเจ้าโอนิฮะ มันโหดมากจริงๆ เจ้าปีศาจนะ การนี้คือโอนิโฟเรสนะครับป่าของเจ้าปีศาจเอ้ย เฮ้ยผมชิลแล้วเพราะว่าได้ดักดูดเลือดมานี่โหดเลย แต่เลือดเรา max แค่นี้นะ อู้ Posture นะ Resonance นะครับผมเพิ่ม damage 15% ตัวแดงครับเคลียร์ตัวแดงก่อนเลยเชื่อผม ตัวอื่นไม่โหดเท่าตัวนี้ นั่นไง ติดด้วย ตีไว้ก่อน นี่ เราตีล้มง่ายขึ้นนะจาก skill เมื่อกี้ ทุก skill มันจะส่งเสริมนะ
ご主人様への
อุ๊บ
贈り物にしてあげる。
เจอครับโยโกะ แทง parry ครับ parry เข้าไป แทง counter flash นี่ เฮ้ยถือว่าแรงดีมากเลยนะหลอดเหลืองเขาขึ้นเร็วมากเห็นปะ โอ้ยผม parry ไม่ติดอ้าวร่วง ผมจะไม่ใช้ skill นะผมจะพยายาม เก็บ skill ไว้ตอนคับขันนะยามเรากำลังแบบ แย่ฮะ เข้าตาจนแล้วค่อยใช้ แค่นะ ยังได้อยู่ นี่ counter flash ไป โอนี้ร่างเด็กนะตัวนี้ ลากเขาลากเข้าไปนี่ ลากโยโกะมา counter flash อ่ะ นี่โอ้ นี่โอ้ ไงโยโกะ เฮ้ยใช้ skill เลย จัดการ ใช้ได้มันจบแล้วฮะมันแล้วเราค่อยไปเก็บใหม่ก็ได้ ขอดูโหดๆหน่อย Attack Speed นะครับไม่เอา Damage ลดลงนะ 30% แต่ว่า Posture Damage ได้รับ มากขึ้น 20% นะ ก็คือเราโดนตีล้มง่ายขึ้นฮะ Double Armor 50% HP Damage แล้วก็เปลี่ยนเป็นพลังโจมตีครับ โอ้โห เอาไหนอะทีเนี้ย ผมขอเป็นนี่ฮะ เราโดนตีล้มง่ายขึ้นนะ เพราะงั้นเราต้อง อย่าโดนตีนั่นเอง เราก็ไม่ต้องโดนตีไง เราห่างตาดูตัวนั้นไว้ นี่เห็นไหม เราไม่ต้องดูเต็มๆครับดูแค่ห่างตาพอ <laughs> ว่าเขาจะยิงปืนหรือยังเราก็จะจับจังหวะนี่ parry เขา ไปตีตัวนี้ก่อนจะตายแล้ว นี่ นี่ครับพยายาม ไม่งั้นเดี๋ยวเราล้ม นี่นะเฮ้ยผมบอกเทคนิคไปหรือยังนะ เทคนิคการเล่นอีกอันหนึ่งคือดูปุ่มซ้ายไว้นะปุ่มซ้ายอะ พวกจังหวะการแพรี่จังหวะการอันเนี้ย ผมว่าทุกคนรู้กันอยู่แล้วแต่มันมีอีกอันหนึ่งที่ถ้าทุกคนสังเกตทุกคนจะเห็นครับ เนี่ยฮะ พอผมตีครบกระบวนท่าผมจะกดเดินนิดนึงฮะ เพื่อเป็นการรีแอนิเมชันนะไม่ให้มันค้างอยู่อย่างนั้น นี่เทคนิคผมเลยนะทุกคนเอาไปใช้ได้แต่ต้องให้เครดิตผมด้วย <laughs> เอาไปใช้ได้นะผมจะรีครับดูถ้าดูจะสังเกตเห็นว่าผมจะกดหยุด เดินไปจึ๊กหนึ่งฮะเพื่อให้มันหยุดตีฮะ ถ้าใครเล่นอยู่นะโอ้โหได้เทคนิคนี้ไปผมบอกเลยที่สุดแต่ต้องให้เครดิตช่องผมด้วยบอกว่ามาจากคลิปนี้นะ <laughs> ช่องผมยอดไม่ค่อยมีดูด้วย เข้าใจไหมทุกคน อู้ critical แล้วดูดเลือดนะแต่เราไม่เอาแล้วเราได้ดาบดูดเลือดมาแล้วเราโอเคแล้ว เพิ่มความเร็ว speed 12% เหรอมันโหดปะ อีกอันนึงมันไม่ดีครับก็คือถ้าเราเลือดแล้วมันจะกินยาให้อะแต่ เอาเพิ่มพลังความเร็วแล้วกันคือเราเร็วจัดเลยตอนเนี้ย เนี่ย คือผมอยากได้ความแรง <laughs> ไม่ได้อยากได้ความเร็ว ตอนนี้ผมอยากได้แรงกว่านี้อีกมันจะได้แบบไปสู้กับโอนิได้ สบายขึ้นมาหน่อย นี่แน่ ลุกขึ้นมาเจ้าผี เรียบร้อย34แล้ว เราดูด่านไปด้วย ส่วนใหญ่ผมจะเก็บ skill ไว้ใช้แบบด่าน mini boss ครับกับบอส แล้วก็จังหวะที่โดน เข้าตาจนนะแบบกำลังแย่เนี่ยก็ใช้ ก็หลบ ใจเพื่อนหลบ นี่จังหวะจ้าโอ้ พลาดเนี่ยฮะผมก็มีพลาดเหมือนกันทุกคน เมื่อกี้เคาน์เตอร์แฟนไม่ติด ดูดิมันฟันเร็วก็จริงอะแต่มันไม่แรง ผมเหลือแค่ skill เดียวที่เลือกได้ฮะมัน max level 8อะ ดูว่ามี skill อะไรที่เพิ่มความแรงให้เราได้บ้าง นี่ แต่ว่าถือว่าออกมา skill ออกมาถือว่าดีมากเลยนะ ผมว่าไอ้ skill Hawkeye อะ skill ตาเหี่ยวของเราอะ ดี อันดับหนึ่งเลย อันดับ โอ้ เป็นเอา Counter Flash Damage เพิ่มขึ้น 15% ตามเลเวลนะฮะ ถึงไหนแล้วนะเมื่อกี้ <laughs> อันดับ2ที่ดีเลยนะ ถือว่าดีมากๆเลย คือการดูดเลือดฮะ คือด่านนี้ มันโหด ถ้าเราไม่มีดูดเลือดเราก็น่าจะมองไปแล้ว อันดับ2เลย และอันดับ3คือ ความแรงของ Counter Flash 75% นะ มันไม่ใช่เพิ่มนิดเดียวนะ มันเพิ่ม 75% เลย เพราะเราใส่ Counter Flash ไง เนี่ย คือถ้าธรรมดาของเราก็ Counter Flash ค่า skill อุ้ยติดผิดเลย skill ของเราก็เป็น Counter Flash มันรวมกันนะ มันรวม พอเราเลือกเราได้ทั้ง2อันเลยนั่นเองนะ แล้วได้เพิ่มเลือดด้วยเห็นไหม ว่าจริงๆผมอยากได้เลือดเยอะกว่านี้ ดูดเลือดเยอะขนาดนี้ คุณน้อง อันด้านซ้ายจะเพิ่มทุก turn น่ะที่เราผ่าน ซึ่งตอนนี้เราเหลือแค่5 turn เหลือ4 turn ด้วยอะ อันขวา จะเพิ่มได้ทั้งหมด3ครั้ง10เพิ่มทีละ15เลย แต่ห้ามถูก damage no damage ครับ เอาดิท้าทาย
祝福を差し上げます。
เราหน่อย เคลียร์ให้ตัวแดงก่อนเลย เนี่ยให้ตัวแดง ผมยืนรอเลย ผมยืนรอ เดี๋ยว นี่ โอ้โห เคลียร์ตัวแดงแล้ว เพราะงั้นเราใจเย็น เราอยากเพิ่มเลือดพอดีเลย ถือว่า option มาค่อนข้างดี รอ Counter Flash นี่ อุ้ย อุ้ย จัง no hit no hit no hit no damage no hit ผมจะได้เพิ่มเลือด 15% โอ้โห 270,000 แล้ว ขอ3ครั้ง ขอครบ3มา อู้ มาเพียบเลย เอ้า ผมดูแล้ว ไม่ทันแล้ว เพราะงั้นไม่ต้องแล้ว คือ1ฮิตก็คืออดเลยนะ โอ้ ผมอุตส่าห์เก่งเมื่อกี้ โดน ลืมดูว่ามีตัวแทงอยู่ ผมจะไปฟันที่ตัวแดงก่อนครับ ตัวแดงมันโหด อย่าเปิดโอกาสให้เจ้าตัวแดงมันโจมตี นั่นน่ะ มันมาแล้ว มันมาแล้ว เออ อย่างตายตัวนึงละ อุ้ย นั่นไง เนี่ย จริงๆ คือเอา skill ดีคือ skill ดูดเลือดด้วย แต่แค่อันดับ2นะ Hawkeye เนี่ย ยังไงต้องเลือกฮะ โอเค no hit ได้เลือด 15% เลยนะ นั่นไง โอ้แล้วผมจะล้มง่ายด้วยไง เพราะว่าผมไปเพิ่มอันนั้นจำได้ไหม ที่เลือกไป ผมเพิ่ม 20% อ่ะ โดนเลย ไม่ได้อีกแล้ว แต่คุ้มแล้วได้อันนึงก็คุ้มแหละเพิ่ม 15% อ่ะ เราอ้อมแบบนู้นเฮ้ยผมว่าไม่ดีครับติดมุม เจ้าตัวปืนมันอ้อมอยู่เราใช้สายตามองเขาไว้นะเราไม่ต้องโฟกัสกับเขา เราแค่ใช้สายตาแล้ว parry นี่ หางตาก็พอ counter flash นี่ดูดเลือด เลือดเต็มครับ โคตรดี นี่ผม parry ได้ด้วยเป็นไง เล่นเล่นเลย ยังไงครับ ไม่โอ้ ผิดจังหวะไปเยอะ ผิดจังหวะไปเยอะนี่ 270,000เรามีโอกาสอีกแค่ครั้งเดียวมั้งแต่19แล้วโอ้โหไปหาตัวแดงเชื่อผม เฮ้ยอย่ามา โอ้ no damage ไม่ได้ เจ้าไฟ นี่ เฮ้ย เดี๋ยวผมจะล้ม เกือบไปแล้ว ผมอยู่บ่อพอดี เกือบแล้ว ผมล้มง่ายฮะ ต้อง ถ้าหมายความว่าผม เจอโอนี้ผมอาจจะทีเดียวหลวมล้มแล้วไหมเนี่ย เราต้องใจเย็นเราแค่ ห้ามถูกตี ตกลงผมได้แค่ครั้งเดียวนะเมื่อกี้เพิ่มเลือด มาเจ้าโอนี้ สมาธิ counter flash ไป นี่เนี่ย ที่ผมอยากได้แรงมากกว่าเร็วเพราะอย่างเงี้ยเพราะว่าเรา ไม่เน้นฟันเร็วไง เราเน้น จังหวะ สู้กับโอนี้แทง counter flash นี่ มากระโดดมา นี่เรารอ counter flash เลย นี่ counter flash นี่ parry ครับ parry เขาดูดเขาเพิ่มเลือดอยู่นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนเลย โดนเขา parry ฮะ นี่ เราจะลืมว่า เราเลือดไม่มาก ต้อง safe safe ไม่ถือว่าแรงอยู่เราถือว่าฟันแรงอยู่ เราโดนครับเมื่อกี้โดนต่อย จะล้มแล้ว โอ้ย โอ้ยเรารีหลอดเหลืองเราแล้วก็ดูดเลือด ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บแทง นี่ parry ปึ๊บ parry แทง counter flash นี่ โอ้ยโอ้ย โอ้ยจังหวะเสีย เดี๋ยวยังไงเนี่ย จะเปลี่ยนท่าเยอะดิ โอ้ยอู้เกือบร่วง นี่ เดี๋ยว ทุกคนสมาธินะผม <laughs> Counter flash ยังไงโชว์นี้ผมไม่เคยผ่านนะ นี่โอ้ยเปลี่ยนร่างแล้ว Counter flash ไป เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ ลุกทันไหม เฮ้ย ขึ้นอะไรขึ้นอะไร counter flash ยัง ไม่โอ้เราต้องใช้ skill ละ ทันไหมเฮ้ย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  ใกล้ใกล้ใกล้แล้ว โอ้ ชุบชีวิตขึ้นมา Counter flash โดน ไอ้ทุกคน เราผ่านไปครั้งแรกไปพร้อมๆกันนะฮะ โอ้โห แม่เจ้าผมผ่านแล้ว โอ้โห สำเร็จ โอ้ ผ่านเฉยเลยนะทุกคน เฮ้ยแล้วไม่มีด่านต่อนี่คือด่านสุดท้ายนะ เฮ้ยเอาเดี๋ยวผมเปิด ของให้ดูเลยใครอยากดูนี่ ดูนะครับผม พลังโจมตี 46,188 นะครับผมมีเลือด 234,840 นะฮะ มี posture นะครับพลังกายนะครับ 180,403 นะฮะ มี crit rate อยู่ที่ 21.9 นะ มันกำลังพอดีเราไปเลือก skill เพิ่ม 15% อย่างเงี้ยมันก็เกือบ 50 50 ละก็โอเคละ crit damage 268.1% นะฮะ Attack Speed 13% dodge 0นะ ผมไม่ใส่ dodge ไง Counter Flash Damage ของผมอยู่ที่ 367%นะฮะ เรามาดูที่อาวุธนะ อาวุธผมเป็นชูระซอสนะครับผม พลังโจมตี 18,779 นะฮะผม option ประมาณนี้นะ cri rate จะเพิ่มตอนโจมตีครั้งแรกอะ 29.1% เพื่ออะไร <laughs> แล้วก็ cri damage เพิ่ม 28%นะ ถ้าเราใส่ Vagabond Tunic นะฮะ ก็คือชุดผมนะ ชุดที่มันเป็นฟางอะฮะ นั่นคือชุด แล้วก็ Counter Flash Damage เพิ่ม 41.1% นั่นเองนะครับผม ชุดนี่ครับ ชุดนี้ครับ ชุดฟางผมนะ ก็เลเวล 90 แล้วนะ ยังไม่ได้ limit break นะ เพราะไม่มีของนั่นเองนะ HP อยู่ที่ 102,771 นะครับผม option ก็เป็น Success Parry เราจะ deal damage ได้แรงขึ้นนะ 46.1% ก็คือผมสาย parry ใช่ไหม ผมก็เลยเลือกชุดฟางนะฮะ เพราะ พลังกายนะ เพิ่ม 21.9% Damage Taken ลด damage นะครับผม 13.1% นะ ชุด มาดูที่แหวนนะ จริงๆผมเพิ่งเปลี่ยนนะ แหวนนี้ผมยังอัพไม่เต็ม 60 เลยดูดิ เพราะว่าผมเมื่อก่อนผมใช้แหวนโจมตีคู่นะ แต่ว่ามันแรงมาก แต่ว่าเลือดเราน้อยมากฮะ ผมก็เลยกลับมาใส่แหวนเลือดนะ แต่ว่าอัพยังไม่เต็มนะ ยังได้นิดๆหน่อยๆนะ อยู่ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ผมว่าไม่อ่านดีกว่า นี่ครับ อันเป็นแหวนพลังโจมตีนะครับผม นี่ เวล 64 นะ ผมใช้อีกานะครับผม อีกานะครับ คือสัตว์เลี้ยงฮะ เราจะดูที่ตรง Pet Effect เห็นไหม มันจะมี option อยู่ แต่ว่ามันจะ random นะ option แรกก็คือมันจะเป็น parry แล้วโจมตีครั้งต่อไปจะแรง 80% อะ แล้วก็เพิ่ม cri rate ที่เราได้เมื่อกี้คือเพิ่ม cri rate ใช่ไหมแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีนะ แล้วก็ option นี้ก็คือเราจะเพิ่มพลังโจมตี 50% ถ้าศัตรูล้มนะ อันนี้เราเลือกตามที่เราชอบเลยนะ สัตว์เลี้ยงว่าเราจะชอบ option แบบไหน อันนี้เป็นสร้อยนะ เป็นสร้อยเพิ่มพลังกายนะ ก็ option ก็น่าเกลียดนิดนึงนะ ไม่ได้ดีมาก อันนี้เป็นผ้าคลุมเพิ่มพลังโจมตีนะครับผม เป็นผ้าโพกหัว และอันนี้ก็เป็น พัดนะครับผม เป็นพัด มันเป็นพัดที่เพิ่ม ความรุนแรงของ skill Counter Flash นะ ตัวนี้เห็นไหม แล้วก็ option ประมาณนี้มันอย่างนี้เลย แล้วก็เพชรผมใส่เป็นเพชรเขียวหมดเลยนะ เพราะว่าการใส่เพชรเขียวนะครับ 8 ชิ้นนะ เห็นไหม ข้างล่าง option ข้างล่างสุดก็คือหลังจากที่เรา Counter Flash สำเร็จ เราจะโจมตีธรรมดาครั้งถัดไปเป็น Counter Flash 1 ครั้งครับผม ของดี จริงๆมันมีอันเมื่อก่อนผมใช้เม็ดแดงครับ เม็ดแดงเม็ดนี้ เพิ่ม 8 อันเนี้ย แต่ว่าผมกลับมาเปลี่ยนนะ เพราะงั้นผมก็เลยยัง อัพไม่ถึงขั้นแดงนะ เพชรผมแค่ขั้นทองนะ เพราะว่าขั้นแดงมีเม็ดเดียว เพราะว่าเพิ่งมาเปลี่ยนใหม่นั่นเอง นี่ฮะ ก็ตามนี้เลยใช้เพชรเขียวนะฮะทุกคน ก็โอเคนะทุกคนเราผ่านนะ <laughs> เราผ่านเฉยเลยอะผมนึกว่าไม่ผ่านนะ ผมจะแค่มาทำคลิปแล้วก็เพราะว่ามีคนบอกว่าอยากเห็นของที่ผมใส่นะ แล้วก็ อยากเห็นเล่นนะ ก็เลยถือว่าเอามาสอนแล้วผ่านเฉยครับ แล้วมันเหมือนเป็นด่านสุดท้ายแล้วอะทุกคน ผมไม่มีแล้วอะ <laughs> ก็โอเคเนาะขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วย แล้วเราไปลุยกันต่อนะในเกมสนุกๆ มีอีกเยอะแยะมากมายนะ ในช่องของผมฝากติดตามด้วยล่ะ แล้วเจอกันครับ